รู้หรือเปล่าว่า ลักษณะของปลากระบอกขาว ปลากระบอกขาวเป็นปลาทะเลในวงปลากระบอกที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจชนิดหนึ่ง และพบได้ทั่วไป ตามชายฝั่งทะเลและบริเวณน้ำกร่อยในประเทศไทย มีชื่อสามัญในภาษาอังกฤษว่า Blue Spot Mullet หรือ Longfin Mullet ลักษณะภายนอกที่สำคัญ รูปร่างลำตัวเรียวยาวค่อนข้างกลมคล้ายทรงกระบอกเช่นเดียวกับปลากระบอกชนิดอื่นๆ แต่จะมีความหนาของลำตัวลดลงเมื่อโตเต็มวัย สีสีหลักของลำตัวเป็นสีขาวเงิน หรือสีเทาเงินมีเกล็ดขนาดใหญ่เรียงตัวเป็นลายตามยาวของลำตัว ครีบหู pectoral fin เป็นลักษณะเด่นที่ทำให้มีชื่อเรียกอีกชื่อว่าปลากระบอกปีกเหลือง สีครีบหูมักมีสีเหลืองอ่อนๆ จุดเด่นมีจุดสีน้ำเงินเข้มหรือจุดสีดำชัดเจน ตรงโคนครีบหูเป็นที่มาของชื่อ Blue Spot Mullet ที่อยู่อาศัยเป็นปลาที่ชอบลอยตัวหาอาหารบนผิวน้ำ และกลางน้ำมักว่ายน้ำเรียงกันเป็นฝูงพบได้ทั้งในทะเลและบริเวณปากแม่น้ำน้ำกร่อย ขนาด ปลากระบอกขาวสามารถเจริญเติบโตได้ค่อนข้างใหญ่ ความยาวมีความยาวตั้งแต่ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร ข้อมูลจากแหล่งอ้างอิงบางส่วนระบุถึงขนาดสูงสุดที่ใหญ่กว่านี้ในปลากระบอกชนิดอื่นๆ แต่สำหรับปลากระบอกขาวชนิดนี้มักจะอยู่ในช่วง สามสิบถึงห้าสิบ ซอมอ น้ำหนักปลาที่โตเต็มที่พร้อมไข่จะมีน้ำหนักดี การบริโภค เนื้อเป็นปลาที่มีเนื้ออร่อยรสชาติดีมีความสำคัญในการประมงและการทำอาหาร ไข่ปลาไข่ปลากระบอกจากตัวเมียและอสุจิ จากตัวผู้ถือเป็นของมีค่าทางเศรษฐกิจ โดยเฉพาะไข่ปลาที่นำมาทำเป็นเมนูไข่ปลาตากแห้ง